สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ แต่วันนี้ค่ะไม่มีจังหวัดเสี่ยงภัย ไม่มีจังหวัดฝนตกหนักนะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอยู่ที่จังหวัดไหนภาคไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคน กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ แต่ในวันนี้นะคะ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตอนออก และภาคใต้ค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้น ในช่วงบ่ายเย็นค่ะ และเมื่อวานนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีประกาศฉบับที่ 1 ออกมานะคะ เรื่องอากาศหนาวเย็นลงค่ะ ทางตอนบนของประเทศ ใครที่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน เตรียมเอาเสื้อหนาวออกมาจากตู้ได้แล้วค่ะ ส่วนทางภาคใต้ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากกับคลื่นลมแรงนะคะ ก็ขอให้ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราประจำวันที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทย มีกำลังอ่อน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จึงทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 7 ถึง 13 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงค่ะจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะ และก็หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 3-7 องศาเซลเซียสเลยค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ เสื้อหนาวเอาออกมาจากตู้ได้เลยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรเลยค่ะ และทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งด้วยนะคะ และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่เองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดทางภาคเหนือนะคะ อยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส และตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส จบพยากรณ์อากาศค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย